Outing ล่าสุดก็เป็นปีแรกของผมนะฮะ
Outing
อ่า
ที่ที่ได้ไปก็สนุกดีฮะได้เจอเพื่อนพี่ๆน้องๆเยอะแยะไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้
ใช่ เยอะ
ว่าเดิมทีเด็กเยอะแล้วนะฮะร้อยร้อย
ร้อย
เกือบสองร้อยคนอ่ะถ้านับจริงๆอ่ะ
ใช
แล้วรว่มพนักงานและทีมงานเข้าไปอีกเป็นสี่ร้อยกว่าคน
เออ
เป็นยังไงบ้าง
เราเราจำชื่อเพื่อนได้ไหม
ไปประเทศประเทศใหม่
จำชื่อเพื่อนได้ไหม
ประเทศใหม่
ประเทศที่เป็น
จำชื่ออะ
จำชื่อนักแสดงครบหรือยัง
จำชื่อเพื่อน
อย่าเลยฮะเดี๋ยวเขาจะมองผมอีกแง่หนึ่งเลยถ้าพูดไล่ชื่อกันไป
โอ้โห
ยากเลย
บรรยากาศ เป็นงานสนุกไปบรรยากาศมันสนุกขนาดไหนคะ
สนุกฮะสนุก
เป็นงานรวมคนธรรมดาเอาไว้คนปกติเลยไว้ด้วยกันใช่ไหม
แล้วคนเออ
ก็เห็นพวกผมอยู่ไหมล่ะ
เออเขา
ธรรมดาปกติ
คือ
เขา
นะ
พวกผมจะเป็น
ตาม
introvert กันคือแบบก็ให้เขาโชว์โชว์แสดงความสามารถกันไปพวกผมก็อยู่ข้างหลังกันยินดีกับเขา
อ๋อ
เดี๋ยวปีหน้าจะจัดเต็มครับผมปีนี้ให้น้องๆเขาโชว์ไปก่อน
ใช่ อย่าพูดขนาดนั้น
เดี๋ยวผมจัดเองพี่นั่งดูได้
record นะ
โอเค
แสดงว่าเราเป็นสาย support
ไป support หรอ
ก็ ดูเอาแล้วกันว่ากล้องกี่ตัวอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวปีหน้า
เป็นแหล่งเลย
digital footprint นะ
outing เดี๋ยวเจอเปรมวรุศแน่
เออเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
จะเป็นโลดแล่น
เราเล่นเป็นอะไร
ติบไว้ก่อน
อ๋อ
และแต่ผมจะเป็นโลดแล่นปีหน้า
ปีนี้เราดูเชิงไว้ก่อน
เออ
ดูเชิงครับปีแรกไง
เชิญไว้ก่อน
ปีแรกไงเราต้องแบบว่าเด็กๆก่อน
เดี๋ยวออกหน้าเกินไปแล้วแบบ
เพราะว่าแฟนคลับเขาก็ถามว่าตอนปาร์ตี้ไม่เห็นพวกคุณเลยหายไปไหน
เออไม่เห็นผู้ของ
คน
กัน
คุณไปไหน
มันเยอะครับผมมันมองไม่เห็นกันหรอก
นะ
อ๋อแต่ว่าอยู่
ไม่เพราะผม จะนั่งกันอยู่โต๊ะหลังๆใช่นั่งกับแบบทีมงานอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงเขาจะอยู่ข้างหน้ากันแบบไปจอยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
ไม่ถนัดไม่ถนัดอะไรแบบนั้นครับผมแบบ
แต่ปี
แบบเป็นหน่วยสังเกตการณ์อย่างเงี้ย
แต่ปีหน้าเจอเจอผมบนเวทีครับผม
ปกตินั่งสมาธิฮะ
นี่คือเตรียมแล้วใช่ไหมสำหรับ
เตรียมแล้วครับปีหน้า
จะเจอ
ไม่เกี่ยวกับผม
จะเจอคู่หรือเจอเดี่ยว
เจอเดี่ยวครับตอนนี้
เจอเดี่ยว
ว่าเดี๋ยวโอ้โหลำบากเขาอีก <laughs> ไม่กล้าบอก
ได้ได้เจอเพื่อน
ผมเลยเองดีกว่า
เออได้เจอเพื่อนเพื่อนพี่ๆนักแสดงใน จี เอ็ม เอ็ม ยังไงเขายังไงบ้างได้คุยพื้นที่ของแต่ละคนแบบ
ครับ เอาจริงทุกคนแบบ น่ารักมากนะคืออย่างผมเข้าไปปีแรกแล้วได้ไปปีแรกคือทุกคนแบบช่วยผมละลายพฤติกรรม
อืม อ่า
แบบคือเขาก็เข้ามาคุยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างซีรีส์จะ on แล้วใช่ไหมแล้วแบบ
เออ
ถามไถ่ฮะรู้สึกแบบบางคนเราเคยเห็นเขามาก่อนเงี้ยแบบเป็นรุ่นใหญ่รุ่นดังเงี้ยเขาก็เดินมาหาเรา
อย่าง
เป็นรุ่นใหญ่ใช้คำว่ารุ่นใหญ่
ใช้คำนี้
อย่างเช่นใครเอ่ย
อย่าง อย่างเช่น
เอ่ยชื่อ
เออ อยากได้ยินชื่อจังเลย
เร็ว
อย่างเช่น
ลูก
ได้ดี
อะไร
อยากได้ยินชื่อจังเลยลูกแล้วรุ่นใหญ่ยังไง
จะใช้คำว่ารุ่นใหญ่ได้ไหม
ก็ไม่คงคงไม่พ้นพี่เตพี่นิวหรอกครับผม
เออตรงนั้นเลยเหรอ
แค่นั้นแหละ
เป็นสองเสาหลักนะ
เออใช่
ของตึกใช่ครับผมแต่แกแต่แกน่ารักน่ารักมากพี่ออฟกันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่พี่คิดพี่สิงห์อย่างเงี้ยก็คือเป็นเสาหลักอยู่แล้วน่ารัก
น่ารัก
คือคือเราเข้าไปเราก็ไปอยู่กลางๆเป็นเฮียกลางๆใช่
เจอรับน้องยังเจอรับน้องยัง
มีรับน้องไหมโดนไหมเจอไหม
ผมว่าผมไปรับน้องเขามากกว่า
ไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาน่ารักเขาน่ารักกันหมดเลย